เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังรับชม CHRONO Trigger ใน part ที่ ชิบหายแล้วจำไม่ได้ part ที่9ใน part ที่9นี้เรานั่นแหละแน่นอนเราจะมา ลุยกันต่อแต่ถ้าจำไม่ผิดเราต้องไปไหนนะ รู้สึกว่าผมจำไม่ได้อะแล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนอะ แป๊บนึงนะขอเคลียร์ปุ่มตัวเองก่อน พี่จ้า เราต้องไปไหน ถ้าจะไม่ผิดข้างบนมันจะมีไอ้นี้ปะหอคอยกาลเวลาไม่ใช่หอคอยกาลเวลาประตูกาลเวลานี่ไงแล้วมันจะพาเราไปที่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ปี2006อ่ะไอยปี600 2006บ้าอะไรล่ะ เนี่ย เราก็ต้องไปไหนนะ จ้า ไม่จะไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเครอต่อไป โย มาหาฉันได้ทุกเมื่อที่ต้องการคิดเสียว่าเป็นคนนำทางถนนโอเค เราต้องไปไหนนะ save หน่อยละกันก่อนจะไป ชิบหายแล้ว เราต้องไป ปี600ใช่ไหมนี่ปี600เปล่า ใช่ปี600เปล่า โอเคนี่ปี600อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปี600แหละ แล้วเราก็ต้องไป หาพระราชาใช่เปล่า ใช่ไหม ต้องใช่แล้วแหละ โอ้โห ใกล้ผมเดินสะดวกหน่อยไม่ได้หรือไง เอา ตัวเดียว ตัวเดียว เฮ้ย ถ้ามันรวมร่างกันเหรอรวมร่างกันเหรอ อย่านะผมไปเจอไอ้ตัวกิงก่ามหาปลัยนั่นมาแล้วนะเลือดอย่างเยอะเป็นพัน โอ้ชิบหายแล้วอ้อมได้ไหมอ้อม งะ เราไม่สู้ครับเมื่อมันไม่จำเป็นนะ ไปหาปราสาท เนี่ย ฟอเรส ถ้าจำทางไม่ผิดถ้าต้องไปทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ใช่เปล่า น่ะถูกต้อง ปราสาท หยุดนั่นใคร อ๋อท่านอีกแล้วเรียกว่าท่านอีกแล้วไง ถ้าจำไม่ผิดมันเพิ่งไล่เลยไม่ใช่ท่านบิวท่านผู้กล้าปรากฏตัวแล้วผู้กล้าในตำนานเขาเพิ่งมาถึงไม่นานมานี้จากนั้นก็ออกไปพบกับพระราชาชิบหายแล้วอันนั้นน่าจะคนก่อนหน้าเราหรือเปล่า เราต้องไปไหนอะ ไปหาพระราชาใช่ไหม พระราชา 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 ราชินี บิลนี่ข้าชราเกินไปสำหรับเรื่องพวกนี้แล้วหรือ เมื่อไซรัสไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนความหวังของพวกเราก็ได้แต่ฝากไว้บนบ่าของเด็กชายผู้ถือตาผู้กล้าผู้นั้น เขาได้ไปยังทวีปใต้แล้วเพื่อค้นหาดาบที่สามารถกำจัดมากัสได้ มากัสเหรอ เซอร์ไซรัสต้องส่งเด็กมาให้เราแน่ ส่งเด็กเหรอผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดผมขอไปกินอาหารก่อนเพราะว่า มันจะทำให้เรามีแรง อ้าวไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอฝั่งไหนวะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นใช่ไหม ไม่ใช่ดิมันฝั่งนี้แหละ แต่มันอยู่ข้างนอก แง่ สมองเรายังไม่ฝ่อนะฮะทุกคน สมองเรายังไม่ฝ่ออุ้ยทำไมล้มขนาดนั้นนะ ราชาปีศาจได้นำสามแม่ทัพผู้น่ากลัวมาสู่สนามรบแล้ว โอ้ เอางั้นก่อนนี่มันห้องพยาบาลนี่หว่าสมองเราฝ่อเนี่ย ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว งะ ถือว่าสมองเรายังจำได้ดีอยู่นะว่าต้องไปไหนมาไหนนะ ใช่ไหม ข้าว ข้าว เราต้องช่วยพระราชารักษาอาการเขา โอเค มาเร็วเข้าเสียเวลาแล้วโอเคโอเค เรากินอ่ะอยากกินข้าว กินข้าว กินข้าวแย่ เอามันบอกไม่มีอาหาร ทำไม อันนี้จะบอกกับพระราชาหรือเปล่านะ โอ้ อ๋อช่างเถอะ ไปมันกินไม่ได้อะเราไปไหนต่อ แล้วเราต้องไป ไหน ไปไหน <laughs> ไปไหน ทางใต้ใช่มันบอกว่าทางใต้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  มันบอกมีอะไรนะอะไรออกส่งเด็กไปสู้หรือสักอย่างอะทางใต้อะ น่าจะตรงสะพานล่างนี้ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม ถึงแล้ว เสบียงของเรากำลังจะหมดแล้วเสบียงจากปราสาทจะไม่มาถึงอีกเหรอถ้าเป็นเช่นนี้พวกเราคงจดตายแน่ เสบียง เสบียง อย่าบอกนะ ให้ผมไปเถอะลำเพียงผู้กล้านั้นมีพลังที่สามารถจัดการได้จริงหรือ หลบไปสิ อย่าบอกจะไปเอาเสบียงมาให้อ่ะ เสบียง เสบียงเมื่อกี้ก็ลงไปที่ครัวแล้วนี่ ไม่เห็นมีอะไรให้เราเลย เสบียง เสบียง เฮ้ยต้องเดินไปเดินมาบ้าเปล่า แล้ว เอาหัวเอาเสบียงมา เอามา แล้วจะผ่านไป นี่เหรอต้องเอาพวกนี้ไปเหรอ ใช่ไหมหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่เว้ย ข้างล่างต้องไปคุยกับพ่อครัวอะไรนี้ปะ อ๋อก็ไปสิอ๋อ อ๋อ อ๋อมันก็พระราชาอย่างเดียวอะเสบียงของน้องชายข้ากำลังจะหมด สมควรแล้วแต่เอาแต่คิดว่าพวกตัวเองที่จับดาบเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ปกป้องอาณาจักร พอได้แล้วนะ นี่ท่านไม่คิดจะมองข้ามเรื่องเล็กน้อยที่ทะเลาะกันนั่นบ้างหรือไงอ่ะท่านผู้ใหญ่แล้วนะ <laughs> เสียงหลงทำตัวให้เหมาะสมหน่อยสิ สนธุระของตัวเองเถอะท่านจะรู้อะไรอ่ะกะบิกะบิกะบิ เอา มันต้องยังไงอ่ะ เสียเวลา ไอ้พวกผู้ชายงี่เง่าเอาแล้วไงอ่ะ เฮ้ยมันต้องเอาเสบียงอ่ะ ทั้งสองคนพยายามหาทางคืนดีกันแต่ทั้งคู่กลับไม่ยอมรับ เราอาจจะเป็นเหมือนว่าไม่สนใจแต่หัวหน้าของเราก็เป็นห่วงผู้จัดการนะ แล้วเข้าเสียเวลาแล้วพวกผู้ชายงี่เง่ากันไปหมด เอามาสิ เอาอาหารโอ้อะไรเนี่ย ต้องไงวะเนี่ย มา เอา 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 อะไร อ๋อ ต้องไปคุยกับไอ้นั่นอีกรอบเหรอ ต้องไปคุยอีกรอบเหรอเดินไปเดินมาอย่างนี้เหรอโอ้ชิบหายแล้วตัดไปตรงนู้นเลยดีกว่า เอาเดี๋ยวก่อนเอา นึกว่าจะ อะไร หอบเอานี้ไปให้ทหาร ได้รับสปริงโกแจ็คเกอร์อะไรเนี่ย อันนี้สำหรับท่านรับไป โอเคครับขอบคุณครับคือเอาอาหารไปให้มันใช่ไหม เมื่อท่านพบเจ้าน้องโง่ของข้าบอกให้เอาชีวิตของรอดกลับมาบ้านด้วยล่ะ แหมทำเป็นปากแข็งแต่มันก็นะ ปากแข็งปากแข็ง ไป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 นี่ไปดีกว่า let's go let's go ไป วิ่งเอาวิ่งวิตูนวิ่งวิตูนโอ้ยติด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  มาแล้วทหาร พี่ชายเจ้าส่งเสบียงมาให้แล้วมาแล้วจ้า เอามองเทงแล้วท่านบิวมีเรื่องอะไรเอาอาหารมาใช่ เสบียงเขานำเสบียงมาให้เราเป็นพี่ชายของข้าหรือเงินหรือเขาช่วยพวกเราไว้ งำไป อะไร เอาเดินไม่ได้ ท่านบิวหากว่าข้าไม่อาจรอดชีวิตกลับไปได้ ฝากขอบคุณพี่ชายข้าด้วย ไปบอกเองสิไฟ ไม่รับฝากเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทหารของมากัสโจมตีมาอีกแล้วพวกเราต้านไว้ไม่อยู่ พวกเจ้าเป็นอัศวินแห่งการเดียนนะปกป้องเกียรติของพวกเราและต้านศัตรูกลับไปเมื่อพวกมันมา แต่พวกเรามีกำลังน้อยกว่านะ นี่เป็นแนวป้องกันสุดท้ายของเราเราต้องไม่แพ้ ครับหัวหน้า ปล่อยกูเดินไปสิกูช่วยอ้ย โอ้โหเนี่ยเหรอไอ้กิกกี้พวกเนี้ยเหรอ ไอ้กิกกี้พวกเนี้ยเหรอไอ้ skeleton เฮ้ยจอมันบูไม่ใช่ อะไรวะเอาสิไปเด็กๆของข้าพาพวกมันไปลงหลุม ลงหลุมเหรอ แกคิดว่าจะพาใครไปลงหลุมฮะ แกคิดว่าจะพาใครไปลงหลุมเฮ้ย กัน เดี๋ยวให้เหรอ ไอ้ไหมไอตัวนั้นไอตัวหลักก่อนไอตัวหลักก่อน ริงนึงทำไมเป็นโจมตีนานจังอะ ศูนย์แปลว่าไม่แพ้ โอ้โหไม่เอาชิบหายเลือกผิดตัว เอา ต้องตายแล้วต้องตายแล้ว ไฟพาวเวอร์ วิ่ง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  เอาเวทไม่เข้าเลยเหรอ เวทไม่เข้าอ่ะ เก่งกว่าที่คิดนี่ เก่งกว่าที่คิดนี่เก่งกว่าที่คิดนี่จะดีไปไหน เอาหยุดไหมอ่ะอ๋อติดโอ้ หยุดก่อน ดูเหมือนข้าจะดูเจ้าผิดไปในตอนแรกแต่จะไม่มีพลาดเป็นครั้งที่สองแล้ว เดี๋ยวนะมันเรียกโอ้โหมันเอาทหารแล้วเป็น skeleton ฆ่าพวกมันให้หมด ชิบหายแล้วฆ่าพวกมันให้หมด ไซโคโจ๊กเกอร์ โอ้ย เอา จัดการพวกหุ่นกระป๋อง เลือดมันมีเท่าไหร่ยังไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ลอง แค่สงสัยเพราะว่า มันไอหุ่นตายอ่ะ ไม่ใช่ไอกระป๋องมันตายอ่ะ เดี๋ยวมันเกี่ยวปะวะ ไหมมันจะมีตัวตายไหมตัวตายตัวแทนหรือเปล่า ใช่ไหม นั่นไง นั่นไงตัวตายตัวแทนว่าแล้ว อะไรวะ อะไรวะจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว มีเหรอ นั่นไงคราวนี้แกเสร็จแน่แน่นอนเลย ตอนนี้แกจะยอมแพ้ได้แล้วนะยุ่งกับบิวแล้วแกอาจจะต้องเสียใจเอาทำไมตัวไปอ้างล่ะเฟย อะไรไม่เหรอข้างหลังอ่ะ อะไรรวมร่างเป็น skeleton เหรอ orc skeleton หรืออะไร อะไร นะ ทำไมจากกระดูกกลายเป็นไอ้บ้านั่นไม่ได้ล่ะ ไปเลยซอมบาซอมโบซอมบาจุกกกันศัตรูของมากัส โอเคเราต้องสู้ไอ้บ้านี่ แต่ก่อนอื่นนะ ฮิว ฮิว แล้วก็ เฟรม เอามันมีหัวตัวเอาหัวก่อนแล้วกัน หัว เอาหัวก่อนเอาหัวก่อน ตายไหมเข้าไหมเข้าอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะมันฮิว มันฮิวเหรอ มันฮิวแปลว่าต้องตีข้างล่างเหรอ ใช่ไหมเนี่ยตัวสีขาว สีขาวสีขาวแข็งท่อนล่างแข็งไปเลยไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ท่อนล่างอ่ะ โอ้ยมันฮิวอ่ะ แปลว่าน้ำแข็งน้ำแข็งไม่ work น้ำแข็งไม่ work น้ำแข็งไม่ work โอเคน้ำแข็ง นี่137แพ้สายฟ้า โอเคโอเค ถ้าใช้ท่าน้ำแข็งมันจะฮิว เข้าใจเข้าใจละเข้าใจละ เดี๋ยวเลือดชักเยอะเลือดชักเยอะ โอ้ย เลือดชักเยอะนะ จีจีจีเอา เอาไปนิ่ง ไฟไฟเฟรมหรืออะไรต่าง ไฟไฟ คอมโบคอมโบคอมจอยฮิว โบคอมจอยฮิวนะจ๊ะ เฟรมเป็นไงไม่เป็นจ๊ะ ยังไม่เด็ดเด็ดเด็ด โอ้โห บีมันโอ้ยเดี๋ยวเอา โอ้ยจีจี้จะตายนะฮิวขึ้นมาก่อน เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด เอาฮิวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เอาไฟ ฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมา เฮ้ย ไฟ เป็นไงเอาเดี๋ยว ไฟใช้ไม่ได้ มันต้องโจมตีธรรมดาแล้วมันฮิว ต้องตีธรรมดาแล้วแหละ ตีธรรมดาเข้า100มา ตีธรรมดาเข้า100 200 2ฮิต โอ้ยมันดูดโอ้ยดูดจังเลยนี่เนี่ย โอ้ย2ฮิตไม่ฮิตว่ะไม่2ฮิตไม่2ฮิต โอ้ยมันดูดจังเลย เก่งนะเหรอเก่งแต่ดูดเหรอเก่งแต่ดูดเหรอ ฮะอยากโดนดีใช่ไหมไม่สองฮิตเว้ย เก่งแต่ดูดเก่งแต่ดูดเอาเดี๋ยวผมจะฮิวนะ ผมจะฮิวนะ เอามาฮิว แล้วก็ตี นี่ Healing Spin Hero Never Die อ่ะ ร้อยร้อยร้อย โอ้ยเลือดเยอะจังอ่ะ สักกี่พันเนี่ยเลือดพันเหรอเลือดพันเหรอฮะ ฮะ เดี๋ยวผมเพิ่งฮิวมาไม่ใช่เหรอ ผมเพิ่งฮิวมาเนี่ย เอา อันนี้ก็ดูจังเลย สองฮิต ไม่สองฮิต ทำไมมันฮิตยากขนาดนี้ โอ้ยหนอ ผมใช้เวทไม่ได้มันใช้เวทแล้วมันฮิว โอ้ย ตาย อะไรวะ MP Butter มันดูด MP อ้าว ก่อนตายมันดูด MP ว้าว ว้าว ว้าวจะจัดเลย โอ้โห ก่อนจะไปก็เอา MP ไปสักหน่อยเหรอตอนนี้ไปไหนต่อแล้วนี่ Market ยินดีต้อนรับมีอะไรข้าช่วยไหม มีอะไรเจ๋งๆ ขายบ้างไหม ไม่มีแต่ไงก็ไม่มีตังค์อะนะ ตังค์ก็ไม่มี เจอเฮามีที่ save ไหมผู้ใหญ่บ้านของที่ข้าหาอยู่ก็คือเปลือกหอยสายรุ้งในตำนานที่เป็นค่าใช้จ่ายในการตามหานะจะได้รับที่เหลือเมื่อข้าได้ของแล้วข้าขอฝากเจ้าด้วยโทมะ อ้าวไม่มีที่ save อะไม่ต้องห่วงข้าไม่ถูกเรียกว่านักสำรวจในตำนานอย่างลอยๆหรอกนะข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ฮึบข้าจะรอฟังข่าวดี งั้นก็ตอนนี้เมื่อตกลงกันได้แล้วข้าจะไปหาอะไรที่ดื่มสักหน่อย โทมะข้ากำลังยุ่งอยู่ตอนนี้เอาไว้คุยกันที่หลังจ้ะ ไปหาอะไรหอยใส่ลุงอะไรก็ไม่รู้ มีที่ save ไหมอะ ข้างหลังเข้าได้ไหม นอนได้ปะอยากนอน เมื่อนานแล้วเรา นักตีดาบผู้ยิ่งใหญ่เมื่อนานมาแล้วได้หลอมสุดยอดดาบชื่อว่าอะไรสักอย่างมูนีเหรอ ดาบมูนีเหรอจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครมีความสามารถที่จะสร้างดาบที่เทียมรัศมีมันได้ ดาบใช่แล้วมันบอกให้ไปเอาดาบนี่ว่าแล้วดาบอยู่ไหนนะ ลงไปเรื่อยปะไม่แน่ใจ บ้านนั้นปะบ้านเนี้ยกลางทะเลทรายตามภูเขาเนี่ย ดีจ้า สามีของข้ามาโคยังไม่กลับมาจากสงครามเลยแต่เราปลูกและดูแลป่านี้มาด้วยกันข้าจะปกป้องมัน กันจนกว่าจะวันที่เขาจะกลับมาโอเคงั้นขอกรอกกับพวกนี้ก่อนนะ ขอนะจ๊ะ ถือว่าเป็นคำอวยพรเหลืออะไรก็ทำ ฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้ไม่มีอะไร ต้องไปข้างล่างสุดใช่ไหมไปทางใต้ เดี๋ยวนะทางนั้นมีป่าตรงนี้เหรอไปสำรวจหรือไปสำรวจ อันนี้นอนเหรอโอเคโอเคไม่เอาไม่เอา เรายังไม่ต้องใช้เรายังไม่อยากเสียตังค์ นี่ท่านพ่อปะเนี่ย ลูกชายข้าเป็นผู้กล้าในตำนานดูเหมือนในตัวข้าจะคงมีสายเลือดของแชมเปี้ยนอยู่ <coughs> และความโชคดีเนี่ยจะมองไม่เห็นแต่คงไม่อาจไม่เชื่อได้พ่อของผู้กล้าฮึข้าชอบความนี้จัง พ่อของผู้กล้าเหรอแปลว่าไอเด็กหรือใครสักคนมันไอ้นี่ใช่ไหม หลานชายข้าเป็นผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่มันมาจากสายเลือดตระกูลข้า สายเลือดตระกูล เนี่ย ร้านอาหารโอเคไม่ต้องเป็นต้องคุยหรอกมั้งใช่ปะ อันเนี้ยเฮา มีที่ save ไหมอยากได้ที่ save อะไรวะเนี่ย มีพลังลึกลับผนึกเอาไว้ มันคืออะไรเนี่ยไอเนี่ยคืออะไรอยากรู้อยากจะรู้เนี่ยอยากจะรู้จะขาดโอ้ นี่แหละทางเดินเห็นอยู่ไกลๆ โอ้โหตัวบ้าเลยวะน่ะ ไอ้สู้เว้ย ไอ้สู้ ไอ้สู้ เย้ เอา ไม่เห็นมีอะไรเลย เอา ฮิวขึ้นมาก่อนแล้วกันแล้วก็ตีสักตัว มีงบมีกบกับงู เย้30ท่าน้ำ เวลาเป็นไฟอยู่เราโอ้ยกบเป็นกลัว ถ้าท่าน้ำ ท่าน้ำท่าน้ำ ท่าน้ำท่าป่าท่าสับบุระ เป็นไง131เลือดน่าจะ100นะไอ้พวกนี้ วิ่งวิ่ง มันเป็น100ไหม160ไม่ตายก่อนเลือด200ป่ะเนี่ยเอ้าดูดเลือด โอ้โหสุดยอด มันดูดเลือดได้ด้วย เลือด200ว่ะ เลือด200มีอะไรวะเนี่ยเอา what จะลองกดดูไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรจริงๆได้รับเมจิกอะไรทุกอย่าง นั่นใคร เอา โอเคแล้วอาบิวอะไรนำท่านมาที่นี่มาฝึกซ้อมมาฝึกซ้อมดาบด้วย ฝึกซ้อมดาบแต่ก่อนอื่นขอสำรวจก่อนนะจ๊ะนี่ไงใช่ไหมเข้าได้เอ้าเก็บไม่ได้ เอาอะไรนะฝาบาทได้รับบาดเจ็บ เคโรงั้นหรือ งั้นหรือ อ้าว คงไม่มีอะไรที่ข้าทำได้ขออภัยด้วยแต่ข้าอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่คนเดียว แล้วเราต้องไปไหนต่อเลยทีนี้ ไอ้คำว่าอยากอยู่คนเดียวของพี่เอ้า อ๋อ จะอยู่คนเดียวเราต้องไปเหรอ เราต้องไปใช่ไหม โอ้ชิบหายแล้วโอ้ยอ่ะ แป๊บนึงนะ เอา3ตัว วิ่ง โอ้มันดูดเลือด มันดูดเลือด ดูดเลือดดูดเลือด ดูดเลือดอ่ะมัน ดูดเยอะจังมันดูดทีเดียวตายเลยอ่ะไอ้บ้านี่ ไอ้มัน กระจอกขนาดนี้ ดีนะมันไม่อึดอ่ะ ถ้าอึดแล้วอาจจะเหนื่อย เฮ้ยมันต้องไปไหนอ่ะ ไม่เข้าใจ เราต้องไปไหนอ่ะ ดูแมปนะ เราอยู่ตรงนี้ เราต้องไปไหนอ่ะ อาชีพแล้ว ต้องไปไหนล่ะ กลับไปที่ปราสาทอ่ะ ช่วยเจ้าชายเสด็จ กลับมาแล้ว เอา ใช่ไหมขอบคุณในความช่วยเหลือของท่านจึงป้องกันสวาทได้แต่นอกจากเราจะมากันได้ชนะนี้ก็ไม่มีความหมาย ชัยชนะนี้ไม่มีความหมายถ้าไม่จัดการมากัส ก็ หรือว่าต้องกลับไปหาราชา กลับไปหาราชาหรือ ต้องกลับใช่แหละ ไม่รู้แล้ว จำไม่ได้ ชิบหายเราไม่รู้แล้วมันไม่บอกอะไรด้วยอ่ะ มันบอกอยากอยู่คนเดียวไม่บอกทางไปต่อให้หน่อยวะ เฮ้ย ท่าน เอาไปพบ อะไร มันมีใบอะไรผมหน่อยทีว่าผมควรจะไปไหนอ่ะ ได้ไหมเล่า สักนิดนึงอ่ะ ไม่งั้นผมจะตัด part ตรงนี้นะ วิวข้าจะ อ๋อ มีทางใต้ มีทางใต้ อะไรวะเนี่ย สงสัยคงต้องตัด part ตรงนี้แล้ว ต้องตัดแล้วเพราะไม่รู้ต้องไปไหนนะโอเคครับเอาเป็นว่าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะก็ถ้าชอบสนุก ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถึง part นี้จะดูสั้นไปหน่อยเพราะผมไม่รู้จริงๆว่าต้องไปไหนต่อเดี๋ยวจะไปหาบทสรุปมาอ่านสักหน่อยหนึ่งก็ได้รู้กันนะก็โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ